อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ปะทะไบรท์ตันทีมอันดับ 9 ณ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เวลา 3:15 น.แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ 0.75 แมนยูไนเต็ดเล่นเหมือนหมดใจไปหน่อยสำหรับลูกทีมของราฟ รังนิกหลังจากเสมอกับคู่แข่งมา 2 นัดซ้อน ด้านความพร้อมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆแม้ล่าสุดกองกลางอย่างเฟร็ดจะหายจากการติดเชื้อโควิด -19 แล้วแต่ก็ไม่น่าจะพร้อมลงช่วยทีม ส่วนในรายของอเล็กซ์ โตเลสแบ็กซ้ายน่าจะได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังจากเพิ่งหายจากโควิด -19 พร้อมแทนที่ลูกชอที่เจ้าตัวเช็คล้ำหน้าพลาดมา 2 นัดซ้อนจนทำให้ทีมเสียประตู ขณะที่เกมรุกยังส่งผู้เล่นหน้าเดิมไม่ว่าจะเป็นมาคาแรชฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันด์ เจดอน ซานโชและคริสเตียโน โรนัลโดลงผนึกกำลังล่าตะข่ายเหมือนเดิม ส่วนไบรตันความมั่นใจน่าจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหลังจากที่นัดล่าสุดเกรแฮม พอตเตอร์พาลูกทีมปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกในรอบ 5 นัดรวมทุกรายการ ด้านความพร้อมไม่มีใครเจ็บหรือใครแบนนอกเสียจากอินอกเอ็มเวปูกองกลางและเจเรมี่ ซาเมียนโตกองหน้าที่ยังต้องควงแขนรักษาตัวเช่นเคย คาดว่าจุดที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากแดนกลางที่จะกลับมาส่งอีฟ บิซูมามิดฟิลด์ตัวเก่ง ที่เพิ่งเสร็จภารกิจพาทีมชาติเซเนกัลคว้าแชมป์กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับแดนหน้าที่ดรอปแดนนี่เวลแบ็กกลับไปนั่งสำรองและหันมาใส่ชื่อของเลอันโด ทรอสซาที่หายเจ็บกลับมาควงแขนนีออโมไปรอใส่สกอร์ในระบบ 3-5-2 นั่นเอง อยู่ในช่วงขาดความมั่นใจจริงๆสำหรับแมนยูไนเต็ดเพราะเสมอกับคู่แข่งมา 2 นัดซ้อนทั้งที่เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนและชี้ชัดให้เห็นว่าพอขาดความมั่นใจไปทุกอย่างก็แย่ตามไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเกมรุกก็ยังพอมีส่วนดีเห็นอยู่บ้างบวกกับวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านอีกนัดแถมเจอกับคู่แข่งที่มีสถิติคมกว่าชัดเจนด้วยการคว้าชัยชนะมา 6 นัดหลังสุดที่พบกันยังไงวันนี้ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อปลดล็อกเก็บ 3 แต้ม ขณะไบรตันทีมเยือนนัดล่าสุดกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งแถมสภาพทีมกลับมาสมบูรณ์แทบจะ 100% แต่อย่างว่าการออกมาเยือนทีมที่แพ้ทางเป็นทุนเดิมแบบนี้คงต้องเลือกจิ้มบอลต่อไว้ก่อนแม้ทีมจะมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นให้กวนใจแต่มั่นใจว่าราคาที่เปิดมาให้แมนยูต่อ 0.75 แบบนี้จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเฉือนบิวไปได้ในที่สุด ฟันธงต่อแมนยูชู 3 แต้ม แมนยูจะชนะ 2-0 เช็คผลงานของลีโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโด 2 ซูเปอร์สตาร์ลูกหนัง หลังทั้งคู่เปลี่ยนต้นสังกัดในซีซั่นนี้ ลีโอเนล เมสซี่กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงและคริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการยกย่องให้เป็น2สุดยอดนักเตะของโลกตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซูเปอร์สตาร์ทั้งสองมีสิ่งที่เหมือนกันในฤดูกาลนี้คือการย้ายสังกัด โดยเมสซี่อำลาบาร์เซโลนามาเล่นให้กับแปแชร์ ส่วนโรนัลโดย้ายจากยูเวนตุสกลับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง สลับผลงานของเมสซี่และโรนัลโดในซีซั่นนี้มีดังต่อไปนี้ เลโอเนล เมสซี่ ผลงานรวมทุกรายการ เล่นไป 20 เกม ซัดไป 7 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ ยิงได้จากจุดโทษ 2 ลูก นาทีเฉลี่ยต่อประตู 230.3 นาทีเฉลี่ยต่อประตูไม่รวมจุดโทษ 322.4 นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ 107.5 ผลงานในลีกเอิงฝรั่งเศส เตะไป 14 เกม ยิงไป 2 ลูก แอสซิสต์อีก 8 ประตูจากจุดโทษไม่มี นาทีเฉลี่ยต่อประตู 536 นาทีเฉลี่ยต่อประตูไม่รวมจุดโทษ 268 นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ 107.2 สร้างโอกาสต่อเกม 3.0 ผ่านบอลต่อเกม 66.3% ความแม่นยำ 85.7% โอกาสยิงต่อเกมในเขตโทษ 4.3 ครั้ง ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีก เล่น 5 เกม ประตู 5 ลูก ยังไม่มีแอสซิสต์ ประตูจากจุดโทษ 2 ลูก นาทีเฉลี่ยต่อประตู 90 นาที นาทีเฉลี่ยต่อประตูไม่รวมจุดโทษ 150 นาที นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ 90 นาที สร้างโอกาสต่อเกม 1.6 ผ่านบอลต่อเกม 57 โอกาสยิงต่อเกม 3.0 คริสเตียโน โรนัลโด ผลงานรวมทุกรายการ เตะไป 26 เกม ยิงไป 14 แอสซิสต์อีก 3 ยิงได้จุดโทษ 2 นาทีเฉลี่ยต่อประตู 145.2 นาทีเฉลี่ยต่อประตูไม่รวมจุดโทษ 169.4 นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ 119.6 ผลงานในพรีเมียร์ลีกเตะไป 19 นัด ซัดไป 8 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ ประตูจากจุดโทษ 2 ลูก นาทีเฉลี่ยต่อประตู 185.1 นาทีเฉลี่ยต่อประตูไม่รวมจุดโทษ 246.8 นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ 134.6 สร้างโอกาสต่อเกม 0.9 ผ่านบอลต่อเกม 31.4 โอกาสยิงต่อเกม 4.0 ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นไป 5 นัด ซัดไป 6 ประตูกับอีก 0 แอสซิสต์ ไม่มีประตูจากจุดโทษ นาทีเฉลี่ยต่อประตู 72 นาทีเฉลี่ยต่อประตูไม่รวมจุดโทษ 72 นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ 72 สร้างโอกาสต่อเกม 1.9 ผ่านบอลต่อเกม 30 โอกาสยิงต่อเกม 4.2 ราฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้โอเลกุน่าโซชาต้องถูกตำหนิด้วยหากปีศาจแดงมีอันต้องอดไปโชว์ฝีเท้าในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าหลังผลงานในพรีเมียร์ลีกระยะหลังสุดบู่ โซชาโดนไล่ออกจากตำแหน่งเก้าอี้กุนซือที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหลังพ่าย5จาก7นัดจนทีมลูดไปรั้งอันดับ7ของตารางพรีเมียร์ลีกก่อนที่สโมสรจะไปจ้างรังนิกโค้ชมือเก๋าให้เข้ามากอบกู้สถานการณ์โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการจบซีซั่นด้วยการเป็น1ใน4อันดับแรกเพื่อไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างไรก็ตามในเวลานี้ปีศาจแดงรั้งอยู่อันดับ5ห่างจากพื้นที่ท็อป 4ถึง6แต้ม หลังฟอร์มหลุดสุดกู่ทั้งๆที่ขึ้นนำคู่แข่งก่อนใน3นัดหลังสุดแต่ทว่ากลับไม่สามารถรักษาสกอร์นำได้และเก็บชัยชนะได้เพียง2จาก7นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ส่งผลให้อดีตกุนซือแอเบเรซิกโดนวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอสโคที่ชี้ว่ารังนิกคือผู้อำนวยการกีฬาไม่ใช่โค้ชลูกหนัง ล่าสุดรังนิกได้ออกโรงให้สัมภาษณ์ถึงการที่ทีมมีสิทธิ์ที่จะหลุดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยย้อนถึงโซชาว่า ความกังวลเรื่องหลุดท็อปโฟร์มันมีมาตลอดนับตั้งแต่ที่โอเล่ไม่อยู่ แต่นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องจากไปและแน่นอนผลการแข่งขันแบบเมื่อวันเสาร์มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในเกมกับวิลล่าเบอร์สลีย์รวมถึงล่าสุดเรานำ 1-0 หรือ 2-0 แต่กลับทำแต้มหายมันเกิดขึ้นได้แต่มันไม่ควรเกิดซ้ำๆถึง3ครั้ง รังนิกเอ่ยโดยแมนยูไนเต็ดจบซีซั่นด้วยอันดับ 7 ในยุคของเดวิดมอยที่นั่งคุมฤดูกาลเดียวเมื่อปี 2013 ถึง 2014 และไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแถมพวกเขายังได้อันดับ 5 ในยุคหลุยส์ฟานเกาเมื่อซีซั่น 2015 ถึง 2016 และได้อันดับ 6 ในฤดูกาลแรกของโซชาในซีซั่น 2018 ถึง 2019 รังนิกจึงยอมรับว่าตัวเองหวั่นใจว่าจะไม่มีเวลามากพอในการไขปัญหาให้กับแมนยูหลังเข้ามาเสียบแทนโซชาระหว่างฤดูกาลซึ่งหมายความว่าเขาไม่มีเวลาเตรียมตัวทีมในช่วงซัมเมอร์ ด้วยความสัตย์จริงผมไม่รู้เลยว่าเราฟิตพอไหมเพราะอย่างที่คุณรู้ผมมาในช่วงกลางฤดูกาลเราไม่มีเกมปรีซีซั่นและจริงๆเรามีช่วงเวลาแค่ราวๆ2สัปดาห์ในการซ้อมเต็มรูปแบบอลันเชียเลอร์อดีตยอดหัวหอกของฟุตบอลอังกฤษระบุตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีสภาพเลวร้ายสุดขีด โดยบอกด้วยว่าสมัยนี้แข้งปีศาจแดงมักจะเอาแต่พูดแก้ตัวกันจนหน้าหนวกหูอลันเชียเลอร์ตำนานกองหน้าชาวอังกฤษแสดงความเห็นว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสภาพที่เลวร้ายสุดๆหลังปีศาจแดงมีผลงานเลวร้ายอย่างต่อเนื่อง ทีมของราฟรังนิกไม่ชนะใครมา3นัดติดต่อกันทุกรายการแล้วโดยถ้านับแค่ในลีกพวกเขาชนะแค่2จาก5นัดหลังสุดทำให้ปัจจุบันพวกเขาเป็นเพียงอันดับ5ของตารางคะแนน เชียเรอร์กล่าวผ่านคอลัมน์ตัวเองใน The Atlantic สื่อกีฬาชั้นนำว่า ตอนนี้เวลาผมดูแมนยูไนเต็ดผมมองเห็นความวุ่นวาย พวกเขาไม่มีบุคลิกที่ชัดเจน และสูญเสียยุทธศาสตร์ที่แน่นอนไป กุนซือ3คนหลังสุดของพวกเขาก็เริ่มจากการได้รับแต่งตั้งให้คุมทีมแบบชั่วคราวทั้งนั้น ถ้าคุณนับไมเคิลคาริกเข้าไปด้วยนะ พวกเขากลายเป็นสโมสรแบบขัดตาทัพไปแล้ว พวกเขากลายเป็นสโมสรของพวกคนที่เข้ามาทำงานกันแบบชั่วคราว ออร่าความยิ่งใหญ่มันลดน้อยลงไป และบรรดานักเตะของพวกเขาก็เอาแต่พูดแก้ตัว แมนยูไนเต็ดใช้เงินไปตั้งเยอะ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้มีผลงานที่ยอดเยี่ยมอะไรเลย ในสนามพวกเขามีสภาพย่ำแย่ เล่นกันแบบกระสับกระส่ายและอารมณ์ร้อนกันง่ายมากๆ พวกเขามองหาใครสักคนเพื่อที่จะโทษคนคนนั้น พวกเขากลายเป็นสโมสรที่เชื่อถือไม่ได้ พูดมากจนหน้าหนวกหู และมีสภาพเละตุ้มเป๊ะไปซะแล้ว